สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโอ
สวัสดีครับพี่เอครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการขายตรงของเมืองไทย
ใช่แล้วครับ
NeoStar Project 1 ค่ะ
Project One นะครับ
วันนี้พบกับดิฉันสัสิชารัตนถาวรนะคะ เปลี่ยนคู่ควงมาสักวันหนึ่ง
ค่ะ <laughs> ครับและอยู่กับผมครับธงชัยคำวิเศษครับ วันนี้ผมมารับหน้าที่แทนพี่ปอเช่นะครับ คุณครุปมรินทร์ของเราที่ติดภารกิจไม่สามารถเข้าร่วมรายการได้
ใช่ค่ะสำหรับ NeoStar Project 1 นะคะ
ครับ
เราจะมาเจอกันทุกๆวันค่ะ 6 โมงเย็นนะคะ ซึ่งเวทีนี้ก็แน่นอนค่ะ เปิดกว้างสำหรับน้องๆที่มีความสามารถหลากหลายทั้งเรื่องของแวดวงบันเทิงนะคะ
ใช่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนักร้องนักแสดง
อืม ครับ
นักดนตรีพิธีกร
ใช่ครับ
แม้กระทั่งผู้ประกาศข่าวอย่างพี่นี่ก็สามารถทำได้
น้องๆที่มีใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ น้องๆที่มีอายุ 15 ถึง 25 ปีนะครับใครก็แล้วแต่ครับ
ค่ะ
หน้าตาเป็นยังไงไม่เกี่ยงครับ ใครที่มีความสามารถและก็มั่นใจในตัวเองเนี่ย สามารถเข้ามาประกวดบนเวทีได้เช่นเดียวกันครับ กับทุกน้องๆที่ประกวดไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นอกเหนือจากที่น้องๆจะได้มาเฉิดฉายอยู่ในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
น้องๆจะยังมีโอกาสเติบโตในวงการขายตรงอีกด้วยนะคะ
นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก
ใช่ค่ะ การเป็นนักธุรกิจของ Neo Life ของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าน้องๆชนะการประกวดแน่นอนค่ะ จะมีพี่ๆที่มากประสบการณ์นะคะ คอยช่วยเหลือให้น้องๆนั้นก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดนั่นก็คือ
สามารถก้าวขึ้นสู่ ใช่ประธานฝ่ายการตลาดนั่นเองครับ ของบริษัท Neo Life ของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะส่วนน้อง
นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับนอกจากเงินรางวัลที่จะได้รับเนี่ยฮะ
ถูกต้อง
ไม่ว่าที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 อะไรก็แล้วแต่จะเป็นยังไง แต่ว่าที่1ถึง5เนี่ยครับจะได้เป็น Ambassador ของบริษัท Neo Life International ของเรา ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ และใครหลายๆคนตอนนี้ก็อยากจะเป็นอยู่เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วค่ะ
ครับ
และสำหรับเงินรางวัลที่น้องๆจะได้รับนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็จะมีเงินรางวัลเงินสด 300,000 บาทนะคะ รถยนต์ Mazda 2 อีกมูลค่าถึง 600,000 บาททีเดียวนะคะ
โอ้โหเยอะเลยครับ
รางวัลอื่นๆอีก 4 รางวัลรวมไปถึงรางวัลที่คุณผู้ชมนั้นเป็นเรียกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะคะ ที่จะชี้ให้น้องๆคนใดคนหนึ่งได้รับรางวัลนั้นไปก็คือคะแนน Popular Vote ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งได้รับเงินรางวัลถึง 50,000 บาทนะคะ น้องๆที่ได้ Popular Vote จะต้องทำอย่างไรบ้าง
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ทำง่ายๆเลยครับ ใครที่รักใครชอบใครหรือว่าเชียร์ใครอยู่นะครับ ที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ อย่าดูแล้วเคลิ้มกับความสามารถของน้องๆนะครับ สามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดโหวตง่ายๆไปที่ N ครับ และตามด้วยหมายเลขผู้สมัคร หลังจากนั้นก็ส่งมาที่หมายเลข 464988 ครับ 70%นะครับจะเป็นคะแนนที่เป็นส่วนใหญ่มากมากกว่าของกรรมการถึง
ใช่
กรรมการเพียงแค่ 30%เองครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ครับใครที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดนั่นก็จะได้รับตำแหน่งของรางวัล Popular Vote ไปเลยครับ
ใช่ค่ะมีเงินรางวัลรออยู่ 50,000 บาทด้วยกันนะคะและสำหรับคะแนนอีก 30% ที่เป็นของท่านคณะกรรมการซึ่งถึงแม้ท่านจะไม่ได้มารับชมในห้องส่งแห่งนี้กับเราแต่ว่าท่านรับชมการถ่ายทอดสดอยู่นะคะก็ผ่านหลายช่องทางด้วยกัน
ครับ ช่องทางแรกเลยครับพี่เอครับนั่นก็คือการชมผ่านทีวีดาวเทียมนะครับช่อง
ค่ะ
Neo TV สยามธุรกิจของเราที่ได้มีการออกอากาศกันทุกวันแบบนี้แหละครับแล้วก็ช่องทางที่ 2สำคัญมากๆใครที่อยู่นอกสถานที่หรือว่าไม่สามารถรับชมได้ที่บ้านนะครับก็สามารถกดไปเลยครับใช้มือถือก็ได้ใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ
ค่ะ
www.neotv.co.th ครับ
ค่ะ
ซึ่งจะสามารถดูผ่านทีวีออนไลน์ได้เลย
แล้วก็ชมรายการย้อนหลังได้ด้วยเพราะว่าเราลิงก์กับ
ครับ
YouTube ตั้งแต่วันแรกที่ออกอากาศเลยนะคะ 18 สิงหาคมค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะมีน้องๆที่มากความสามารถมารอพบคุณผู้ชมอยู่ 6 คนด้วยกันช่วงหน้าไปพบกับ
ถูกต้องแล้วครับ ครับ
3 คนแรกกันก่อนจะเป็นใครบ้างอีกสักครู่กับ NeoStar Project 1 ค่ะครู่เดียวค่ะ
Project One ครับ โอกาสของการเป็นดาวอยู่ไม่ไกลเกินฝันกับการประกวด NeoStar Project 1 เวทีที่เปิดกว้างสำหรับสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง 15-25 ปี ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ากว่าล้านบาท พร้อมโอกาสการเป็น brand ambassador สมัครด้วยตัวเองในงานมอบเข็มเกียรติยศบริษัท Neo Life วันที่ 26 กันยายน ร่วมโหวตโดยการพิมพ์ N ตามด้วยหมายเลขของผู้สมัครส่งมาที่ 4649888 โอกาสแบบนี้ปล่อยให้หลุดมือได้ไง
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ NeoStar Project 1 นะครับ ซึ่งช่วงนี้เองน้องๆ ทั้ง 3 คนที่พี่เอได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็รอกับเราอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องๆทั้ง 3 คนกันเลยนะคะ
ครับ
เริ่มด้วยสาวสวยคนแรกค่ะ น้องน้ำทิพย์เจนจิราหมั่นมั่งนะคะ หมายเลข N225 ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำทิพย์ค่ะ
อ่า สวัสดีครับ
เป็นยังไงมายังไงถึงมารู้จักกับNeo Life ของเราคะ
ก็มีพี่คนนึงค่ะเขาแนะนำชวนมาใช้ เพลเซนเต้
ค่ะ
นะคะ
อืม
ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถช่วยส่งเสริมในการที่มีธุรกิจเป็นของเราได้ด้วย
อืม
แล้วพี่เขาก็เลยแนะนำว่าเนี่ยมีการประกวด NeoStar ด้วย
ค่ะ
ก็เลยแนะนำและเชิญชวนเข้ามาเป็นทั้งสมาชิกแล้วก็เป็น NeoStar ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ก็ที่มาที่ไปก็คือว่าค่ล้ายๆกับน้องๆ
อืมค่ะ ใช
หลายๆ คนที่รู้จักกับผลิตภัณฑ์ก่อน
ถูกต้อง
โอ้โห
ได้สวยด้วย
ครับ
ได้รวยด้วยนะคะ เข้ามาฟังแผนการตลาดของบริษัทของเราแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เป็นคนที่เปิดใจอยู่แล้วค่ะเปิดใจกับใน หลายๆธุรกิจนะคะเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองจน เรียกว่าอยากมีธุรกิจแล้วก็อยากสร้างครอบครัวให้มั่นคงอะค่ะ
ค่ะอืม
อืมทำความรู้จักกับ New Life ของเรานานยังครับ
ก็ประมาณเดือนธันวาปีที่แล้วอะค่ะ
อืมก็หลายเดือนนะคะ
เกือบ
ค่ะ
ตอนนี้ใช่ตอนนี้ก้าวขึ้นไปตำแหน่งแค่ไหนยังไงแล้วคะ
จะปีแล้วนะ
ก็แรกๆยังเป็นการว่าฟังแผนตลาดแล้วก็ ทำงานเก็บเงินมาสักพักหนึ่งแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกค่ะในเดือนกรกฎาคมค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะความฝันสูงสุดของการก้าวเข้ามาใน
ใช่
บริษัทของเราคืออะไรคะ
ความฝันก็อยากมีอาชีพธุรกิจที่มั่นคงแล้วก็อยากทำให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะอยากทำเพื่อท่านนะคะมีลูกสาวคนเดียวก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่างให้ท่านนะคะ
อืม
อื
โอ้โหน่ารักจริงๆเลย
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งความสามารถและมีทั้งความกล้าที่จะไต่เต้าตามความฝันของตัวเองเนาะ
ถูกต้องค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงเวที NeoStar Project 1 ของเราเนี่ยก้าวเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว คาดหวังกับการประกวดในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็50-50ค่ะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะ
อืม
ก็เป็นประสบการณ์ด้วย
เป็นครั้งแรกเลยจริงๆแล้วปกติทำอะไรอยู่คะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นพนักงานขาย ของบนห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อืม อ๋อ
อื ม
ก็เรียกว่า
ก็เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมืองหลวงเก่าของเรานี่เอง
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นคนจังหวัดประจวบค่ะแต่ว่ามาอยู่ต่างจังหวัดที่
อ๋อ
อ๋อ
พระนครศรีอยุธยาค่ะ
อืมค่ะทีนี้น้ำทิพย์ชอบงานในวงการบันเทิงเนี่ยชอบอะไรเป็นพิเศษคะ
ก็ดูเป็นการแสดงบ่อยอะค่ะก็ชอบในเรื่องของการแสดงแล้วก็ในการเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ
อืม อืม ค่ะถ้ามีสมมติถ้ามีโอกาสได้เล่นละคร
อืม
ชอบเล่นหรือว่าอยากจะเล่นบทบาทไหนมากที่สุด
ก็แอบแฝงเป็นนางร้ายนิดๆแบบน่ารักน่ารักค่ะ
อืม อื
แบบพี่เอ๋
ม พี่เอพรทิพย์น้องเอพรทิพย์
ใช่ไม่ พี่เอแฟนพี่ป๋อค่ะ
เอพรทิพย์หรือจะเป็นกุ๊บกิ๊บนะ กุ๊บกิ๊บก็ฮาดีนะ
<laughs> ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เตรียมการแสดงอะไรมาให้พวกเราได้รับชมกันคะ
ก็เป็นการพูดเกี่ยวกับทางของบริษัทอะค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งก็เป็นการคล้ายๆพิธีกรแล้วก็เป็นการแนะนำตัวซ้อมเป็นพรีเซนเตอร์ไปในตัวด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของน้องน้ำทิพย์กันเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
New Life สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัว New Life ครอบครัวแห่งการมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า New Life เป็นธุรกิจขายตรงเพื่อพี่น้องประชาชนที่มองหาอาชีพธุรกิจเป็นของตนเองได้แบบง่ายๆ โดยไม่เสี่ยงต่อการลงทุนหรือขาดทุน มีชีวิตที่มั่นคง ทางบริษัท New Life จึงได้มีกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าจำแนกออกเป็นกลุ่มๆ เช่น กลุ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ กลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อความงามและบุคลิกภาพ กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ และกลุ่มผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ล้วนแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและในอนาคต ทางบริษัท New Life จึงได้มีคณะผู้จัดทำด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นของท่านนพรุตเวชกุลผู้ก่อตั้ง ท่านพันชนกสุขชุม และท่านดร.รัชนีมหา